สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม และส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคม ไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนก็เห็นแต่ ดวงดาวแผ่วพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น และก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาในที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามา นั่งคุยเข้ามานั่งทักทายนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่านะครับนะแฟน คลับท่านเก่านะครับนะหรือว่าจะเป็นแฟน คลับท่านใหม่ก็ดีนะครับนะ หากเมื่อท่าน เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะหากท่านชมแล้วเห็นว่าในแต่ละคลิปในติโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะ ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือให้เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชา บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเราเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะ หลักๆเลยนะครับในการที่เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการที่จะนำเอา ความหลากหลายนะครับนะมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะได้นำเอา เขาเรียกว่าวัตถุมงคลหรือว่า โดยเฉพาะมีดเทพศาสตรานะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ จะได้นำเอามาสลับสับเปลี่ยนและก็หมุนเวียนนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ พูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็มีด้วยกันก็คือ ท่านได้แบ่งเอาไว้นะครับนะ เป็น สามยุคใหญ่ๆนะมีดของท่านนะครับจะเป็นมีดยุคต้นนะ หรือว่าเป็นมีดยุคกลางแล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายนะ ก็คือถ้าไปพูดถึงมีดยุคต้นนะครับนะก็ท่านได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 นะครับนะ จนถึงปี 2470 นะอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมด นะ จาก 2470 นะครับไปถึง 2480 นี่ก็จะเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางทั้งหมดเลยและจาก 2480 ไปถึงปี 2494 นะครับนะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นมีดยุคปลายทั้งหมด นะแต่ถ้าหลังจากนั้นไปแล้ว ก็ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าภาษาเซียนเขาเรียกว่าเขาตีว่าเป็นมีดเก๊นะประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นอันนี้ก็เรียนนะครับให้ทุกท่านได้ ทราบกันนะครับนะ หลักๆเลยนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็วัตถุประสงค์จริงๆก็ต้องการที่จะนำเอา วัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละพระเกจินะ มาให้ท่านได้รับชมนะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ บางท่านชมแล้วนะครับก็มีความถูกใจมีความชอบใจนะครับอยากจะขอแบ่งบูชาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ ก็จริงๆด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนอายุ น้อยๆอยู่นะครับก็ไม่อยากที่จะ แบ่งให้ใครว่ากันง่ายนะครับนะต้องการสะสมอย่างเดียวว่ากันง่ายนะ แต่พออายุมากขึ้นนะครับก็ตามมานั่งคิดแล้วนะครับนะมาดูแล้วมาคิดแล้วนะครับตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเดิมที่ท่านสร้างสิ่งเหล่านี้มา ท่านก็ต้องการที่จะนำมาจำหน่ายจ่ายแจกนะครับให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่าให้กับญาติโยมทั่วไปนะ แต่วัตถุประสงค์ของท่านก็ต้องการสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั่นแหละนะครับนะ มีดหลวงพ่อเดิมนี้สามารถที่จะนะครับถ้าพูดถึงพุทธคุณและอานุภาพนะ ผมก็ได้พูดเอาไว้นะครับนะพูดเอาไว้ก็พอเขาเรียกว่ามีหลายคลิปอยู่นะครับก็คือ ถ้าท่านอยากจะทราบนะครับนะว่าเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะเกี่ยวกับ พุทธคุณนะมีอะไรบ้างนะ ผมได้พูดเอาไว้14พุทธคุณนะครับก็ได้ทำคลิปเอาไว้อยู่นะครับนะรู้สึกจะ ลองไล่ดูนะครับลองไล่ดูนะเอาละครับวันนี้ก็จะ ไม่ใช้เวลานะครับนะให้เนิ่นนานนะ มีดที่วาง ให้ท่านชมหน้าจอขนาดนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดขนาดพกพานะ มีความยาวนะครับมีความยาวก็อยู่ประมาณสัก8-9 นิ้วนะครับนะหรือว่า เล่มนี้นะครับนะเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งจะมาให้ท่านได้รับชมนี่นะ นี่นะครับเป็นมีด เขาเรียกว่าขนาดเล็กนะครับขนาดขุดว่านนะนี่นะก็นะ เป็นมีดขุดว่านขนาดเล็กนะครับนะก็มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสัก4นิ้วนะ รวมด้ามฝักก็สัก7นิ้วกว่าๆนะครับนะประมาณนี้ นะครับนะ ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับเอาล่ะครับพอ เรามาดูนะครับรายละเอียดนะครับนะนี่นะขออนุญาตซูมนะครับนะ เป็นมีดนะครับนะถ้ามองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ นี่นะครับจริงๆเป็น2กษัตริย์นะครับนะเป็นมีดขุดว่านนะครับขนาดเล็กขนาดจิ๋วก็เรียกว่า เป็นมีดที่ได้ผ่าน เรียกว่า มีประสบการณ์โชคโชนว่ากันง่ายๆนะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะมีดเล่มนี้นะ นะครับพูดถึงภายนอกก็เรียกว่า เก่านะครับเก่ามากๆเลยทีเดียวนะ นะครับนะดูภายนอกเอาละนะครับพอชมจากภายนอกไปแล้วนะครับขออนุญาตก็จะ ซูมนะครับสุดเลยนะครับซูมสุดเลยให้ท่านได้เห็นนี่นะครับเป็นมีดขุดว่านนะ ขนาดเล็กนะครับนะ เฉพาะใบอยู่ที่4นิ้วนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่7เกือบ8นิ้วนะครับเกือบ8นิ้วประมาณนี้เล่มนี้นะ นะครับเรียกว่าสันก็หนามากเลยทีเดียวนะ มีดที่หาดูได้ยากนะครับมีดขุดว่านนะมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยที่มีน้อยที่สุดก็จะเป็นมีด อันดับแรกเลยก็จะเป็นมีดในเรื่องเขาเรียกว่า จักรนารายณ์นะครับนะ แล้วก็จะมาเป็นพระขันนะ แล้วก็จะเป็นขุดว่านนะหรือไม่ก็จะเป็นถ้าเป็นมีดขนาดเล็กก็จะเป็นสาลิกานะ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ชมนะครับจะตอกคำว่าหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพเอาไว้นะครับนะ จะตอกคำว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเอาไว้นะครับนะ เป็นลายจีนนะครับนะเป็นลายจีนนี่นะครับเรียกว่า มองมุมไหนอย่างไรก็เรียกว่างดงามนะครับงดงามมากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับนะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ นี่นะครับก็เมื่อสักครู่เราดูนะครับในส่วนของ ภายนอกนะครับในส่วนของภายนอกของฝักนะ แต่พอ ชักใบออกมานะครับก็อยากให้ท่านได้ เห็นนะครับในส่วนของภายในของฝักด้วยนะ เพราะว่าเราดูนะครับภายนอกเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ ในอันนี้ก็ให้ท่านได้เห็นนะครับดูกันแล้วก็ดูให้จะๆดูให้แบบ ชัดๆนะครับเห็นทุกแง่ทุกมุมว่ากันง่ายนะครับไม่มีอะไรที่ต้องมาปิดบังกันนะแต่ต้องการที่จะให้ท่านได้เห็นนะครับความเป็นจริงว่ากันง่ายนะ เอาล่ะนะครับก็เราจะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะ นี่พูดแป๊บเดียวก็ปาเข้าไป9นาทีกว่านะ ตรงที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นสันมีดนะครับนะเป็นสันมีดนะครับลักษณะมีดขุดว่านเนี่ยก็จะ มีลักษณะที่จะไม่เหมือนกับมีดทั่วๆไปนะ ตรงโคนฝักก็จะเป็น เหมือนสี่เหลี่ยมนะครับนะแต่พอตรงกลางไปหาปลายเนี่ยก็จะเป็นสันปะหมอนะ นะครับนี่ที่สำคัญนะครับลักษณะปลายนะครับหน้าปลายของมีดนี่ก็จะ มีการเขาเรียกว่าเหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับมีดทั่วไปนะครับนะ เป็นตัววีนะลักษณะเป็นตัววีลงไปนะ ก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของ คราบไคลนะครับนะหรือว่าสนิมนะ ก็จะบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติว่ากันง่ายๆนะ นะครับเราคงจะไป เสริมเติมแต่งนะครับนะไม่ได้ว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มที่ผมได้มานะ ก็คือก็หมายความว่ามาแบบไหนนะครับก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะ รักษาความเดิมๆเอาไว้นะ จะไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรนะครับนะอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะครับ นะมีทางเดียวนะครับนะที่มีดที่อยู่กับผมเนี่ยก็ใช้นะครับนะ เรียกว่ารักษานะดูแลนะ สิ่งที่มีอยู่นะครับนะ ให้อยู่เขาเรียกว่าให้ทนทานว่ากันง่ายนะครับก็หมายความว่าใช้ น้ำมันนะครับนะมาชโลมนะเช่นน้ำมันมะพร้าวก็ดีหรือว่าจะเป็นน้ำมันพวก สกัดจากพืชนะครับนะน้ำมันมะกอกนะ คือมีดที่อยู่กับผมในส่วนใหญ่นะครับก็จะ ใช้วิธีการดูแลรักษาลักษณะอย่างนั้นนะครับนะอาศัยน้ำมันมะพร้าวนะครับนะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่เขาเรียกว่าชนิดหนึ่งที่มีอาถรรพ์นะ จะสังเกตได้ว่าเวลา คนเสียชีวิตนะครับเรียกว่าคนตายเนี่ยทำไมต้องใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยไปล้างหน้าประมาณนั้นนะ นะครับก็หมายความว่าสามารถที่จะล้างพวกอาถรรพ์ต่างๆได้เช่นเดียวกันนะ เป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืชว่ากันง่ายนะครับหรือว่าเป็นน้ำมันมะกอกก็ดีนะ อาจจะใช้น้ำมันประเภทนี้นะครับจะใช้น้ำมันประเภทนี้อันนี้ก็เรียนท่านผู้ชมเอาไว้หรือว่าท่านผู้ฟังเอาไว้นะ นี่นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะ ทีนี้เราพอชมนะครับในส่วนของใบเสร็จปั๊บเราก็มาในส่วนของกันนะกันมีดนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนะส่วนหนึ่งที่สำคัญ ไม่ได้แพ้จุดอื่นก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับนะที่ได้บรรจุเอาไว้ภายในนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ นะครับหรือผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับก็จะถูกบรรจุลงไปในกันนะ เมื่อบรรจุลงไปเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะแต่เล่มนี้จะเห็นมีรอยตะกรุดโผล่นิดหนึ่งนะครับนะนี่นะ นี่นะครับเรียกว่านะเป็นลักษณะ ตะกรุดนะครับนะมีรอย เห็นอยู่นะ นะครับนะนี่ก็ลักษณะของ กันมีดนะครับนะ เป็นมีดนะครับสองกษัตริย์นะ เป็นด้ามงานะครับนะพูดถึงงาก็จะที่ท่านเห็นจะมีรอยลั่นนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับตามกาลเวลาที่ อายุของงาว่ากันง่ายๆนะครับนะก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะ นี่นะครับนะ มีดเล่มนี้ก็มีอายุก็90กว่าปีนะ90กว่าปีนะครับนะนี่ก็ ลองชมดูนะครับที่สำคัญด้ามที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะปลายด้ามจะเป็นจำปีนะ เป็นด้ามจำปีนะครับนะ ตรงปลายจะมีรอยลั่นนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ถ้ามองเป็นเนี่ยก็จะเห็นด้วยเสน่ห์นะ มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับนะของเก่าว่ากันง่ายนะครับนะเมื่อผ่านการใช้งานมา นานๆก็จะทำให้ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติว่ากันง่ายนะครับนะ การดูของเก่านะจะต้องมีศาสตร์และศิลป์นะครับดูให้เป็นศาสตร์และศิลป์ว่ากันง่ายนะครับนะบางคนดูไม่เป็นก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่เสียหายนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนะ ดูของเก่าเนี่ยต้องดูเขาเรียกว่า ใช้ศาสตร์และศิลป์ในการดูนะครับนะ ถ้าเราดูเป็นเราก็จะเห็นมนต์เสน่ห์นะครับจะเห็นความใช่ว่ากันง่ายนะครับนะคนมองไม่เป็นก็จะไม่เห็น อะไรนะครับนะเห็นเป็นโคลนตมว่ากันง่ายนะ เพราะฉะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองก็การมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะ อีกคนหนึ่งมองเห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับนะส่วนอีกคนนั้นจะมองตรงไหนมุมไหนก็เห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆประมาณนี้นะ นะครับเพราะนั้นการมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ นะครับนะต้องมองให้ดีๆมองให้เป็นนะครับนะถ้ามองไม่ใช่ก็ห้ามเช่าหรือว่าบูชาไปเด็ดขาดนะครับนะคนที่จะบอกว่าดีที่สุดคือตัวท่านนะครับไม่ใช่ใครนะครับนะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อนะอยากให้เชื่อมั่นด้วยตัวเองนะครับนะจะดีกว่านะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็คือต่อให้ผมบอกว่าดีนะครับนะแค่ไหนอย่างไรก็บางท่านก็บอกไม่ใช่นะ เป็นนั้นว่านะครับนะมีดทุกเล่มเนี่ยอยากจะให้ดูแล้วก็ วิเคราะห์จากตัวท่านเองดีกว่านะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่พูดแล้วของมันไม่ใช่มันควรมีประโยชน์อะไรนะ นะครับนะ บางท่านก็นะครับนะชอบไปปรึกษาคนโน้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆคนนี้การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับหากท่านไปปรึกษาคนผิดคนนะก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียโอกาสนะครับนะสิ่งแรกเลยนะจะสูญเสียโอกาสก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไว้ในครอบครองก็ไม่ได้ไปนะ สิ่งที่สองเลยท่านจะเสียความรู้สึกนะครับนะ ที่สำคัญเสียเงินนะที่สำคัญเสียเงินและเสียเวลาด้วยนะครับประมาณนี้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ16กับ21วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชม ทางช่องทางนะครับนะ YouTube นะครับของผมเมื่อท่านชมแล้ว ก็เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับหากท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่าลืมนะครับนะอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะ การติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะครับให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ